ตอนนี้ที่ไต้หวันได้มีการประกาศยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวบินนะคะและมีการอพยพประชาชนหลายพันคนหลังจากมีไต้ฝุ่นไห่ขุยพัดขึ้นฝั่งค่ะ ไต้หวันประกาศยกเลิกเที่ยวบินในประเทศนับร้อยเที่ยวบินพร้อมกับเร่งอพยพประชาชนราว 3,000 คนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยอย่างเร่งด่วนหลังจากพายุไต้ฝุ่นไห่ขุยพัดขึ้นฝั่งในพื้นที่ภูเขาทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะโดยอิทธิพลของพายุส่งผลให้เกิดฝนตกหนักรวมทั้งมีลมกระโชกแรง ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินซึ่งระดมกำลังเจ้าหน้าที่เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยเบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายเกิดขึ้นนอกจากการระงับเที่ยวบินในประเทศแล้วเรือข้ามฟากไปยังเกาะนอกชายฝั่งทั้งหมดก็ถูกยกเลิกเช่นกันขณะที่สายการบินระหว่างประเทศยังไม่มีการประกาศระงับเที่ยวบินแต่อย่างใดค่ะ